Yo, I ain't fearing for my team so they can acquire true. Yeah, trying to make it in life.
สวัสดีทุกคนครับผม กลับมาอยู่กับ Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ ในวันที่ 4 หลังจากวันที่ 3 part ที่แล้วนะครับ ตัวละครหลักเราได้เดสมอลเล่ไปแล้วนะฮะ ตัวละครที่เราเล่นนั่นคือโจเซฟอาเลนนะฮะ โอเคใน day ที่ 4 กลับมาที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ โอเคเราได้รับคนเฮ้ย หมอบลงหมอบลงหมอบ ตายห่าเลยคนขับรถ ก็เราได้เล่นเป็นตัวละครใหม่นะครับ มีชื่อว่าโรส โอเค ไปเลยกัปตันต้องตามกัปตันไปนะฮะ ไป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 กัปตันกูไปไหนกัปตันวิ่งติดฝูงชนไปดิกัปตัน ก็ อาจจะกระตุกหน่อยต้องขออภัยนะครับ คอมผมก็ มันไม่มีการ์ดจอเนาะ มันไม่มีการ์ดจอแยกก็ใช้ CPU อย่างเดียวเลยก็สงสาร CPU มากเลย <laughs> ทำงานอย่างหนักนะครับโอเค มาอีกช็อตนี้ รถยิงที่ขา โอเคสวย ทีดาว รถอ่านไม่ออกโอ้โหน่าจะจับมาแบบทรมานนะ แบบทรมานเค้นข้อมูลอะไรเงี้ยโอเคเรา ไปภารกิจต่อเลยฮะ
Civilians in the favela. Watch your fire out there.
โอ้โหจับทรมานมากกัปตันแม่งโหดจัดไอ้นี่ค่ะ
Get these civvies out of here.
มิดนะฮะ
Roger that.
มิดรออะไรอะ โดดลงไปแล้วครับอุ้ยมีประชาชน ทุกคนหนีไปทุกคน กำลังมีซุ่มกองโจรบุกมาแล้ว เอาแล้วผมว่าเราได้บูนี่ไง โอ้โหขึ้นหลังคาขึ้นหลังคา ขึ้นหลังคาเหรอ ไปไปไปโอ้โหระเบิดระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ลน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 แป๊บนึง เอาระเบิดไปกินจ้า บุ้ม บึ้มแล้วบึ้มแล้วไม่ตายเหรอบึ้มหัว บึ้มแล้วไม่ตายเหรอ โอเคโอเค เห็นแต่หัวนี่ไงเรา โห ยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้มันอยู่ข้างในเยอะมากเลย เอาระเบิดไปกิน มันไม่ถึงอ่ะ โอเคสวย ไปไหนไปไหน มาทำไมมาทำไมโอ้โห โอ้โหไม่เยอะ อยู่ทำไมตรงนั้น ไม่ตายนะ เอาเฮ้ยมันไปแล้ว ข้างในโอ้โหเห็นแต่แขนเอายิงแขนแม่งเลย ทางนี้ก็มา หมดแล้วกระสุนกู เอาระเบิดไปกิน ขมอน บุกเลยกูบุกเลย ตัวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บุกไม่ให้เขายิงเล่นชัดๆเดี๋ยว ขอรีเลือดก่อน โอเคเดี๋ยว ไปยัง ไปแล้วนะฮะโอเคเข้าไป มีตรงไหนอีก เห็นนะเห็นนะ ข้างบนเหรอโอ้ยเดี๋ยวตรงไหนวะ ข้างบน RPG เหรอ ที่ตายไหม มึงหลบได้เหรอ ไหนวะไหนวะ มิดมึงยิงใครเนี่ย เดี๋ยว โอ้บนหลังคา โอ้ยเดี๋ยว RPG เหรอ โอ้ยเดี๋ยว โอ้เหมือนโดนระดมยิงเข้าก่อนกูเข้าข้างในก่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปไหนเราไปไหน RPG ยังไม่ตายตายได้ตายสมใจแล้ว ระเบิดอุ้ยระเบิด ตายตาย ไม่เยอะจังวะ โอ้ยโอ้ย ตกใจ ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ชาวบ้านนะชาวบ้านนะ โอ้โหเยอะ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  เอาระเบิดกิน เอ้าไอ้เหี้ยตาย เดี๋ยวกูเข้าเดี๋ยว มันมาจากไหนวะเยอะจังวะ เดี๋ยวท่านผู้ชม มาทำไมให้เขาวิ่งมาครับเราจะวิ่งไป ให้พวกมันวิ่งมา โอ้โหระเบิดก็มี จะอ้อมหลังกูเหรอ ยืนทำไรจ๊ะ ไปไหนจ๊ะฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะเยอะเยอะ สู้อะไรตรงนั้นโอ้โหเดี๋ยว อู้เยอะอะ เดี๋ยววะ ใครยิงวะ เยอะชิบหาย เยอะมากเลยท่านผู้ชม เปลี่ยนปืนก่อนโอ้โหแม่ง ปืนมึงเหลือน้อยกว่ากูอีก โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวระเบิดระเบิด อยากเปลี่ยนปืนอะอยากเปลี่ยนปืนอะ โอเคละ200โอ้โหเหลือ92โอ้โหเหลือ0โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ใจเย็นลูกพี่ ยังไงยังไง200 200ไงยังไง ข้างบนข้างบน เห็นเลยเห็นเลย เห็นแล้วโอ้โหโอ้โหระเบิดระเบิดระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปืนกูอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงปืนเรา ตาย โคตรเยอะทุกคน ผม ไปไหนไปไหน ตายไปดิโหเล่นไม่ค่อยเก่งด้วย กูยัดตรงนี้เลย นี่ปาระเบิดใส่ตัวเองด้วยอ้าเดี๋ยว โอ้โห เกือบทั้งไม่ละมึง มีอีกปะ อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าโอ้ยเชี่ยระเบิดโอ้ย โอ้ มันเยอะจังวะหมดยังเนี่ย มีเหรอตรงไหนอะ เสียงจากทางขวา โอ้ดีไงเอ้ยเพื่อนตัวเองขอโทษ <laughs> ฆ่าเพื่อนตัวเองตาย เฮ้ยท่านฆ่าตัวเองเอ้าเดี๋ยวไหนอะไร ชมผมฆ่าเพื่อนตัวเองตายห่า <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษโอ้โหปืนกูเยอะกูอีก ปืนใครปา ปามาทำไมฮะ มึงอยู่ไหนวะเฮ้ย ที่เดิมที่เดิมที่เดิม เอาระเบิดไปกินอ้าวปืนกูมา บึ้ม หมดยังวะโอ้โห โอ้โหตายเลย กูเล่นตั้งนานตายเลย โอ้ โอ้เดี๋ยวนะ กูอยู่ของกูมาตั้งนานกูอยู่ของกูมาตั้งนานฮะฮะ ฮะกูตายเลยเห็นไหม อยู่ไหนอีกมึงอยู่ไหนอีก มึงโผล่มาสิ จิตครก ยังไม่หมดอีกเลย ไหนวะ โอ้ยเดี๋ยว ระเบิดระเบิด ไอ้เชี่ยใครยิงอ่ะ ฮะกูเห็นนะ หมดยังจ๊ะ หมดหรือยัง หมดแล้วมั้ง รถไปข้างบนโอเค หมดแล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้ว โอ้โหกลัวจะหมดโคตรนาน เอ้ยผมเคย เจอมานะ หมาเหี้ยนี่ มัน <laughs> จะไล่ฆ่าเรา มาทำไมมาทำไมมาทำไม ยิงเหมือนไม่โดนแต่โดนนะจ๊ะ ตายตายสิครับผมกดยัง โอ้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  ตรงไหนวะ เดี๋ยว ใครยิงกูโอ้ อยู่นี่นี่เอง AK มา อะไรโอ้โหโอ้หมาเหี้ย เป็นไงเป็นไง โอ้ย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  ตายตายไอเวน ตาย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 เถอะ กูอยู่ตรงนี้ เอาไปไหนละกูอยู่นี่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  กูอยู่นี่ <laughs> โอเคเป็นเกมไล่ฆ่าครับมึงยังไม่ตายอีกยังไม่ตายก็ซ้ำ โอ้ย อะไรอะไร RPG ข้างบน RPG ข้างบน ยิง RPG ใส่ ตกใจหมด ตายแล้วเนี่ย อะไรกูเห็นนะกูเห็นนะ ตายไหมไม่ตายเอายัดระเบิดไปอีก โอ้โหไม่ตายไม่ตายไม่ตาย มี RPG ยังอยู่เหรอ อุ้ยอะไรใครวิ่งแป๊บๆเอ้ยไปไหนอะ อ้าว เดี๋ยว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  เชียเปิดมาก็ใส่กูเลย เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนเอ่ย ระเบิดระเบิด โอ้โหเห็นแต่หัวเห็นแต่หัว อะไร มึงยืนทำอะไรกูโดดยิงเลยเนี่ยมึงไงนี่ก็ PB โอ้โหโอ้โห โอ้โหไหนวะ โอ้โหบนหลังบนหลังแล้วมันกูยืนทำไมบนหลังคาฮะ ฮะ อะไรอยู่นี่อยู่นี่ยิงใคร ฮะ เก็บปืนก่อนโอ้ปืนมึง เหลือน้อยกว่ากูอีก เดี๋ยว ขอเปลี่ยนปืนก่อน อ้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะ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 เข้าบ้านก่อนเข้าก่อนเข้าไปดิเอาไม่เข้าไปอ่ะ โอ้โหตายห่าอีกแล้วท่านผู้ชม ด่านนี้เหมือนเราจะ เล่นนานไปหน่อยนะ เอาแบบให้คุ้มเอาอีกคุ้มเอาอีกคุ้มเอาอีกคุ้มโอ้โหข้างบนก็มี ดี cover ก่อน cover ก่อนโอ้โหเกือบตายแล้ว กูเห็นนะกูเห็นนะ อะไรทำอะไรบนหลังคาเหรอฮะ มีอีกไหม วิ่งมา อะไร อ้าว โอ้โหอะไรฮะ ตรงไหนอีกตรงไหนอีก โอ้โห กูเห็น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 ตรงบันได บันไดบันไดตาย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เบิร์ดดู โอ้โหข้างหลังเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาจากไหนวะ ไปแล้วนะ โอ้โหจอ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 เออเอา รถระเบิดตายโอ้โหไอ้เหี้ย ตานี้ตายเยอะมากท่านผู้ชม แล้วโอ้ยแล้วกูเริ่มใหม่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ กูจะผ่านมึงรู้ไหมมัน ยากลำบากกับกูขนาดไหนฮะ พวกมึงมีเป็นร้อยเป็นพันฮะเห็นแต่หัวเห็นแต่หัวแวบๆเห็นแต่หัวแวบๆโอ้ หนีโดดยิงแม่ง มาดิมาดิ เห็นแต่หัว แตกไปดิมึง มาอีกสิ ระเบิดอีกแล้วโอ้ เอื้อ เชี่ย ระเบิดของจริงนะเนี่ยเจ็บด้วย <laughs> วิธีกระสุนจากตรงไหน ได้นะ โอ้ยเหี้ยนี่ <laughs> ขออภัยในคำหยาบท่านผู้ชมอินผมอินผมอินเอ้ยจะออกไปทำไมวะ โอ้โหโอ้โหมึงยิงไม่หย่อน เหมือนยิงขู่เหมือนยิงขู่กูเลยเหมือนยิง กูเห็นแต่หัวนี่ไงตาย โอ้โห ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหระเบิด โอ้โหเยอะเยอะเดี๋ยวโอ้ เอ้ยมึงเยอะไป <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชม แม่งเอ้ยยากจังวะ มาเลยคลิปนี้น่าจะยาวสักหน่อยนะ โดดยิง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 ไงโดดยิงเป็นไง โอ้โหเชี่ย มึงยังไม่ตายเหรอ ตายยากนะมึงอะฮะ โอ้ยังอีกเหรอ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ตรงไหนวะเฮ้ย เห็นตะขาเลยนะ <laughs> ฮะ โหราคาอีกหนึ่งตัว ไป ยังไม่ นอนแล้วนอนแล้วยังไม่ตายนอนแล้วยังไม่ตายเหรอฮะฮะ โอเคไป cover ก่อน ค่อยๆ นี่ตรงราวบันไดระเบิดอีกแล้วอู้ เป็นอะไรกันระเบิดนะ ระเบิดนักหนาฮะ เห็นนะยังไม่ตายอีกเหรอตาย โอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ไหนวะ ระเบิดอีกโอ้ย ตรงหน้าต่าง โผล่มาสิวะ โผล่มาสิวะ ไม่โผล่มาดิโผล่มาดิ ไม่โผล่เอาระเบิดยัดนะระเบิดยัดนะ ตายยากจังวะ เอาอีกสักลูกไป ปิ้ว ตายอ่ะ ค่อยๆครับ โอ้โหนั่นไงนั่นไง โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว มึงมาจากโอ้โหมึงเข้าไปดี ตายกูตายวันนี้แหละ กูเห็นแล้ว ฮะ ฮะฮะ ฮะฮะ ฮะ โอ้โหโอ้โหต่อหน้ากูเลยต่อหน้ากูเลย มีอีกไหม ใครยิงกูเห็นวิธีกระสุน จะเอะจะเอ๋จะเอ๋จะโอ้โหโอ้โห RPG อุ้ยเดียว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  กูเจอ RPG อยู่ไหมตายแล้ว โอ้ยอย่า อะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย รถมันไปไหนกูไม่รู้กูไม่เห็นเนี่ย ยัดประตูยัดประตู go เผลอไปอยู่ไปอยู่ อะไร อะไรมึงอะไรมึงอะไรฮะฮะ แขนมานานแล้วมึงอะไรมาเลยโอ้ยไม่ได้ขึ้นไม่ได้ มา อะไรไปแป๊บ มึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนฮะ ฮะ เข้ามาดิ มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ อะไรออกมาทำไมออกมาทำไม โอ้ย ศูนย์หมดกระสุนหมด มึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใครอยากใจเย็นฮะ อยากใจโอ้โหมึงเข้ามาในนี้เลยเหรอ เข้ามาแล้ววิ่งหนีเหรอเข้าอุ้ยอุ้ยกระสุนหมดเดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาแล้ววิ่งหนีเหรอฮะ ฮะ ฮะ ไปไหนไปไหนฮะฮะ ยัง มึงจะไปไหนฮะ มึง <laughs> โผล่มาโผล่มาไอ้สามแม่งเลยหมันไส้ หมดยัง โอ้โหยังอยู่ยังอยู่เหรอยังอยู่เหรอ มาดิ มาดิจอๆอย่างเงี้ยชอบชอบจอๆแบบนี้ชอบตายหมดยัง ยังไม่หมดนี่กูมาซ้ำกูมาซ้ำ ตายไหมตายแต่โอ้โหโอ้โหโอ้โห slash shot slash machine อีไปเลย หน้ามีอีกเปล่า โอเค โอ้ ไหนวะกูกำลังขาอัพจีอัพโจอัพจีอัพจีอีกก็มา อัพจีเหรอฮะ กูยิงใคร ตายโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวสู้ก่อนสู้ก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่ชาย มึงลงมาสิไอตัวสีขาวเนี่ยตายยากว่ะ Come on man โผล่มา นั่นแหละโผล่หัวออกมา สวยมากครับ หมดยัง หมดแล้วกูไปนะ โอ้โหเพียบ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  โอ้โหแม่งตายยากยังวะ โดนลูกพี่ใจเย็น พี่ใจเย็นๆนะ พี่ใจเย็นนะ พี่ใจเย็นนะลูกพี่ หมดยัง แล้วไปนะ หมดแล้วไปแล้วนะ เจ๊เจ๊อะโจ อัดไหลเราฮะ ตายไหมวะไม่ตายก็ซ้ำ โอ้โหโอ้โหเพียบเพียบ เอาระเบิดไปเด็ก เอาระเบิด recover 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 แล้วใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้ง ตายไหม ตายยังวะตายแล้วไปแล้วนะ โอ้โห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  โผล่มาทำไมฮะ ระเบิดอีกแล้ว ผมมา สิวะ โผล่ <laughs> เดี๋ยว มึงเอามีวิ่งกลับคืนมีวิ่งกลับคืนเหรอกลับคืน มันเป็นเกมหาเนี่ย เอาไปไหนแล้ว ใครยิงวะ โอ้โอ้โอ้ว้าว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 กูเห็นกูเห็นกูเห็น รถไหนรถไหน ใครยิงวะ สับคอขาดสิมึง หมดยัง สำรวจแป๊บ หมดแล้วนะ ไป หูข้างบน RPG เหรอ RPG เหรอโอ้โว้โว้โว้ โผล่มา เห็นแต่แขนกูก็ยิงแหละจังหวะเนี้ย อ้าว <laughs> ตกเอาตกมาแล้ว ตกมาแล้วเข้ามาอย่างนี้แหละกูอะ มาดิมาดิมาดิ ไหนเห็นตรงบันไดแป๊บๆ โอ้เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว cover cover recover recover เข้ามาดิเข้ามาดิ มึงไม่เข้ากูออกนะ ไม่เข้ากูออกนะไม่เข้ากูออกนะ เจ็บเว้ยเจ็บเว้ย เจ็บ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 เห็นตัวหัว เอาไปกิน อ้าวเชี่ย ตกไปข้างล่างเฉย ตายยังตายมึง ไม่ตายไม่ตายเหรอ รถคิมอน ไปอยู่จานไปอยู่ จะไปทางไหนวะ อ๋อนี่ไงบันได เฮ้ยมันหนีไปแล้ว โอ้โห ฉาก slow motion slave machine ไม่เกี่ยวนะ มั่วซั่ว โอ้โหมันมาก ส่งฮอมารับเราเลย ตอนนี้ภารกิจสำเร็จแล้ว ไอ้หมอนี่มันทำรถพังแล้ว มึงหลอกกูตายไปหลายรอบมากเลยเนี่ย โหลูกน้องมึงเยอะมาก กูบอกเลยเยอะเชี่ย โอเค เยอะมากเลย กี้เราสำเร็จแล้ว Take Force 1414แกรี่มูวี่สกรัปปั๊บปั๊บปั๊บดาวเกรโรด ตอนนี้เราเล่นเป็นโรดนะครับ หลังจากโจเซฟอเลนเราได้ตายหาไปแล้วนะ อาร์มี่เรนเจอร์ พอร์ตเจม
Send Bravo, we're reading 70 bogeys in your sector.
เซนบราโว วีเลดดิ้ง 70ไฟพีไฟแปลไม่
Please verify.
ได้กูอ่านออก
Very funny, Station. That's a big negative, over.
Very Funny Station S Big เอาอ่านไม่ทันมาฮิฮิ ฮิ
Send Bravo, be advised, running diagnostics to scan for malfunction.
เซนบาโวบีบา มาฟูลูเชน ไปเลยต่อเลย บุ๊บวนิส เดย์ที่ 4 เจมส์ลิสเลน น่าจะเป็น ภาคแยกของวันที่ 4 เนี่ย โอเคท่านผู้ชม สำหรับภาคแยกของวันที่ 4 นี้เราไปเล่น part หน้านะครับสำหรับวันที่ 4 เมื่อกี้ เราเล่นกันนานมากเลยนะครับ รอไปกี่นาทีแล้วเนี่ย20-30 นาทีแล้วมั้ง เพราะว่าผมตายบ่อยมาก มันยิงแบบมั่วบุบเราคนเดียวไง เราบู๊แบบคนเดียวอะเพื่อนตายหาอย่างไวเลย แล้วฝั่งเขาโอ้โหโคตรเยอะ แต่รู้สึกมันมากครับผม โอเคสำหรับ EP นี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าคือคลิปหน้า ต้องลากันก่อนนะครับผม ไปเจอกันใหม่จ้า จุ๊บจุ๊บ ขอเลียด้วยนะ กูหื่นยังวะ ไปแล้ว